ไม่กล้าขยับเยอะเลยกลัวเน็ตหลุด อุ๊ยท้องร้อง อุ๊ย ท้องร้องอีกแล้ว คุณอเล็กสวัสดีค่ะ ท้องร้อง ขอนอนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคนดูเพิ่มอีกนิดนึงพี่ฟ้าจะได้ พูดทีเดียว โอเค หนึ่งหมื่นแล้ว วันนี้สิ่งที่ อยากจะพูดในไลฟ์นะคะ มีหลายอย่างเลย อันดับแรกเลย วันนี้ก็เป็นการเปิด Popular Vote นะคะสำหรับคนที่ จะเข้า Fast Track อย่างน้อยคืออันดับที่ห้า รองอันดับห้านะคะ ในสิบคนสุดท้าย ซึ่ง เปิดโหวตวันนี้วันแรกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ส่งกำลังใจให้นะครับ น้องอิงฟ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณมิ้วเลยอันดับแรกเลยสำหรับ หนึ่งแสน บาทที่โอนเข้ามาในไลฟ์ มันแบบ จะพูดยังไง มันดีใจ มันตื้นตันจนมันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแบบขอบคุณจากใจที่รักแล้วก็เอ็นดู แล้วก็ support กันมากขนาดนี้ มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นพลังที่มีคุณค่ามากๆ และฟ้า สัญญากับทุกคนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการโหวตมากหรือการโหวตน้อย แม้กระทั่ง แค่หนึ่งบาทสำหรับฟ้าก็มีค่ามากๆแล้ว อุ๊ย ท้องร้องอีกแล้ว จะทำให้เต็มที่ที่สุด จะไม่ให้ทุกคนผิดหวัง และจะไม่ให้มันสูญเปล่า